วันนี้นะครับผมจะมาเสนอสูตรของ Downhilldomination นะครับ เป็นสูตรที่เราจะปลดล็อกตัวได้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกจักรยานทุกคันได้เลยนะครับ วิธีกดสูตรนะครับ เราต้องเข้าหน้าเล่นครับ ไม่ใช่หน้านี้นะครับ หน้านี้เข้าไปก่อนครับ เราจะต้องเข้าไปในหน้าเล่นก่อนนะครับ ถึงจะกดได้ ตักหนึ่งนะครับ วิธีการกดนะครับ กดหน้านี้ได้เลยครับ กดว่าขึ้นสามเหลี่ยมลง X ซ้าย O ขวาสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วมันจะเขียนคำว่าโค้ด unlock เห็นไหมครับ ต่อไปแล้วก็เขียนว่า ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้น สองรอบนะครับ แต่เมื่อกี้ผมกดช้าไปนะครับ เอาใหม่นะครับ ขึ้นสามเหลี่ยมลง X ซ้าย O ขวาสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเกิดว่าเขียนคำว่าโค้ดล็อกอันนี้ต้องกดใหม่อีกรอบครับ ขึ้นสามเหลี่ยมลง X ซ้าย O ขวาสี่เหลี่ยมนะครับ ครับ แล้วก็ ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้น ใส่เมื่อกี้ผมตายครับอีกรอบครับ ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้น มันเขียนคำว่า unlock everything นะครับ โอเคนะครับ เราจะจบการ present เท่านี้นะครับ แล้วข้างล่างนะครับ เวลาแข่งข้างล่างสีเขียวเห็นไหมครับ สีเขียวข้างล่างขวานะครับ มันจะเต็มทุกอย่างเลยครับ แล้วมันก็จะกลายเป็น bottle ปาหัวคนได้ unlimit เลยครับ แต่ยังตายอยู่นะครับ ระวังด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เรามาเล่นใหม่เราก็จะต้องกดใหม่ทุกครั้งนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างจะเต็มหมดเลยครับ ถึงปาไปเยอะแค่ไหนทุกอย่างจะเต็มหมดทุกอย่างครับ นี่ครับ เต็มทุกอย่างไม่มีวันลดเลยนะครับ โอเคครับ เราจะจบการ present สูตรเพียงเท่านี้นะครับ